คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องของเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่สูตรปักหลักนะครับ เป็นปักหลักสิบล่าง มีสองสูตรเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้วนะครับ สิบเอ็ด งวดด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นงวดล่าสุดนะครับที่เข้ามานะครับ งวดก่อนเข้ามาทั้งสองสูตร สูตรแรกที่เราใช้นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบล่าง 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 บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวได้เป็นห้าเลขนะครับ สูตรที่สอง หลักร้อยบวกสิบบน บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวก็ได้สูตรละห้าเลขนะครับ นำทั้งห้าเลขนะครับมาชนกันนะครับ เราต้องการน้อยชุดก็ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ในแต่ละงวดก็เหลือต่างกันไปนะครับ สี่ตัวสามตัวสองตัวก็แล้วแต่งวดงวดนั้นๆนะครับ มาดูสถิติกันดีกว่านะครับ สิบงวดนะครับ แล้วก็งวดที่สิบเอ็ดงวดล่าสุดก็จะไปทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สิบงวดนะครับสองสูตรนี้เทียบกันดู งวดที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับได้สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สูตรที่สองได้หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะมีเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับ เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับงวดนี้ ผลที่ออกก็คือเลขห้านะครับสิบล่าง งวดที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้าเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองได้ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า มีเลขศูนย์เลขห้า เหลือสองเลขนะครับงวดนี้นะครับเลขศูนย์กับเลขห้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เข้ามาก็เป็นเลขศูนย์นะครับ สิบล่าง งวดต่อไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองได้ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับเข้ามาเป็นเลขสาม สิบล่าง งวดที่สี่ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้ แปด สาม สี่ หก เจ็ด ก็มีเลขสามมีเลขสี่ มีเลขเจ็ดนะครับ เหมือนกันอยู่ สามเลขนะครับเลขสองกับเลขห้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขหกกับเลขแปดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง เข้ามาเป็นเลขสามนะครับสิบล่าง งวดที่ห้านะครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า มีเลขหกเลขแปดเลขเก้านะครับเหมือนกัน ทั้งสองสูตร สามเลขนะครับเข้ามาเป็นเลขหก หลักสิบล่าง งวดที่หกนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้สี่ เก้า ศูนย์ สอง สาม มีเลขศูนย์มีเลขสอง เลขเก้านะครับ เจ็ด แปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ไม่ใช่สอง สี่ สาม สี่ก็มีเฉพาะสูตรที่สองนะครับงวดนี้เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับ เข้ามาเป็นเลขสองหลักสิบล่างแบบนี้นะครับ ก็ไล่กันไปนะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดงวดด้วย มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ หนึ่งตัวอย่างนะครับสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาทั้งสองสูตรหาวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราใช้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ สามบวกสาม บวกห้าบวกห้าบวกห้า สูตรที่หนึ่งนะครับห้าหลักนะครับ สามบวกสามได้หก ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งนำหนึ่งไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ หลักร้อย บวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปบวกกับเลขคงที่ บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ได้ห้าเลขนะครับ พักไว้ก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง ต่อไปเป็นสูตรที่สอง สาม บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกศูนย์ สามบวกเจ็ดก็ได้สิบนะครับ ใช้เลขศูนย์นะครับที่เป็นหลักหน่วยไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า สูตรที่สองก็จะได้ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า ทวนสูตรที่สองกันอีกทีนะครับสี่หลักนะครับก็จะมีหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง ได้ครบแล้วทั้งสองสูตรนะครับนำสองสูตรนะครับมาชนกันนะครับรวมกันตัดกันให้เหลือน้อยชุดลง หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับถ้าต้องการน้อยชุดก็นำมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกนะครับที่มีก็จะเป็น เลขห้านะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขหก แล้วก็เลขเก้านะครับ สามเลขนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับห้า หก เก้า เลขสี่เลขเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับไม่ใช้นะครับเลขศูนย์เลขแปดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ถ้าใช้สองสูตรชนกันนะครับก็เหลือสามเลขนะครับห้า หก เก้า ไปดูผลกันนะครับหนึ่งมีนาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่เลขท้ายสองตัวห้าสี่ สูตรนี้นะครับเราอยู่กันที่สิบล่างนะครับก็เป็นเลขห้านะครับที่เข้า ถูกนะครับ สองสูตรนี้นะครับเราก็จะมาหาคนที่สิบหกมีนาคมนะครับงวดที่จะถึงนี้ ใช้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเป็นตัวตั้งย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่เลขท้ายสองตัวห้าสี่ แปดบวกแปด บวกห้าบวกห้าบวกห้า แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับห้าบวกห้าบวกห้าได้สิบห้า สิบหกบวกสิบห้าเป็นสามสิบเอ็ด ก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกสองคงที่นะครับได้เก้า สูตรที่หนึ่งก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ต่อไปสูตรที่สองนะครับ แปด บวกเก้า บวกสี่บวกสี่ สี่บวกสี่นะครับได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขห้าไปบวกเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะเป็นของสูตรที่ นำสองสูตรนะครับมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกก็จะเป็นเลขสี่นะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขห้า ตัวต่อไป เลขหก เลขเจ็ดเลขเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามก็มีเฉพาะสูตรที่สอง วันนี้สองสูตรชนกันนะครับก็เหลือแค่สองเลขนะครับเลขสี่กับเลขห้า สรุปนะครับปักหลัก สิบล่างนะครับสองสูตรชนกันนะครับเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนทั้งคู่นะครับ วันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ก็เหลือสองเลขด้วยกันนะครับเลขสี่กับเลขห้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักตัวนี้นะครับปักหลักสิบล่าง ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปักหลักนะครับก็ให้ไปเกือบจะครบแล้วนะครับเหลือหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวก็เป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับหน่วยล่าง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ